มีอาการปวดนะคะ ปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้างค่ะ มีอาการปวดนะคะ ปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้างค่ะ ตอนแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะเป็นอะไรน่าจะเป็นเหมือนเส้นเอ็นอักเสบหรือเปล่านะคะ แต่พอนานเข้านานเข้ามันจะมันรู้สึกเหมือนมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ข้างในค่ะก็แล้วก็เริ่มปวดมากขึ้นมากขึ้น ก็เลยแบบโอ้โหทนไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ใช่ปวดเฉพาะเข่าอย่างเดียวนะคะ ข้อแขนข้อศอกนะคะ แล้วก็ตรงตรงข้อต่อต่างๆในในในร่างกายเนี่ยก็รู้สึกปวดไปด้วย ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ก็อันดับแรกคือเปลี่ยนรองเท้าส้นสูงก่อนไม่ไม่ใส่นะคะ ก็คิดว่าตัวเองอาจจะใส่ส้นสูงมากเกินไป ปรากฏว่าทนไม่ไหวค่ะ ปวดมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มีเพื่อนมาแนะนำนะให้ทานตัวผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับระบบกระดูกค่ะ เขาบอกว่าต้องให้ทานแบบผงก่อนนะ แบบผงก่อน ก็เลยลองทานไปสองกล่องก่อน แล้วก็มามาเปลี่ยนจากแบบผง พอพอเริ่มทานจากตัวตัวผงเนี่ยค่ะ ทานตัวผงไปกล่องแรกแล้วเริ่มรู้สึกแล้วว่าอาการที่เราปวดอะตอนแรกๆล่ะมันมันเหมือนจะมันจะดันความปวดขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ทนนะคะ ทนให้มันแบบปรับสภาพมันนะคะพอไปทานเริ่มเข้ากล่องที่สองอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบเม็ด ตอนนี้ทานแบบเม็ดอยู่ค่ะ ทานแบบเม็ดอยู่ แบบเม็ดในในกล่องนั้นมี สามสิบ เม็ด ก็เริ่มทานมาเรื่อยๆ อาการที่ปวดก็ดีขึ้น ตอนนี้นะคะ กลับมาใส่รองเท้าส้นสูงได้เหมือนเดิม เดินเหินได้สบายมากเลย เดินขึ้นบันไดเนี่ยไม่มีเสียงกรอบแกรบอีกแล้วค่ะ ดีมากเลย สุดยอดมากเลย ชอบมากค่ะ
ผมชื่อสามารถนะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การทานดีบูนครับ เมื่อก่อนเป็นหัวเข่าหลุดแล้วก็ กระดูกสันหลังเคลื่อนจากอุบัติเหตุ หัวเข่าหลุดแล้วก็ กระดูกสันหลังเคลื่อนจากอุบัติเหตุ ก็เป็นอย่างนี้รักษามาสองปีก็ไม่ดีขึ้นครับ นั่งนี่เกิดอาการชาซีกซ้ายจะซีกหนึ่งซีกขวาจะซีกหนึ่งเลย กินทั้งกินทั้งฝังเข็มทั้งจัดกระดูกก็ไม่หายครับ ก็มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ว่าดีบูนเนี่ยนะครับ ก็กินอยู่ประมาณ เดือนแรกก็รู้สึกว่าเบาขึ้นเดินได้ครับนั่งนานๆได้แล้วก็ วิ่งออกกำลังเล็กๆน้อยๆได้ ตอนนี้ก็ กินมาประมาณหกเดือน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับร่างกายก็สามารถใช้ชีวิตปกติทำงานได้ปกติ เดินขึ้นบันไดได้แล้ว ก็เมื่อก่อนต้องนอนอยู่ชั้นล่างอย่างอย่างเดียวครับ เดินไปเข้าห้องน้ำก็ต้อง ไต่ราวไปก็เรียกไต่ราวเนาะทำราวเดินเกาะเข้าไป ทรมานมากครับ ก็ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้กินแล้วมันก็ไม่มีมันก็ไม่มีผลข้างเคียงครับกินแล้วเราก็เหมือนเรากินสมุนไพรไม่ใช่สารสเตียรอยด์ เคยกินสารสเตียรอยด์มาสองปียาที่กินตามโรงพยาบาลนะครับ มันก็เกิดอาการปวดที่สันหลัง เกี่ยวกับโรคไตเช็คว่าไตเริ่มมีปัญหาด้วยก็เลย หยุดกินยาโรงพยาบาลแล้วมาหันมากินตัวดีบูนอย่างเดียวครับ ตอนนี้ร่างกายก็ แปดสิบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือปกติแล้วครับ ขอแนะนำคนที่มีอาการปวดหลังหรือว่ากระดูกสันหลังเคลื่อน ข้อข้อเข่าเสื่อมลองเปิดใจมาทานดีบูนครับดีแน่นอนครับ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยง โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรค โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา